ได้แล้วเนาะ <coughs> กราบสบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ กะต้องขอโทษขออภัยเนาะ มื้อเช้าเนาะ กะหวานใจกะบ่ได้ลงคลิปหุ้นให้เนาะ กะเนื่องจากว่าไฟฟ้าอยู่เฮือนดับเนาะ กะเพราะว่าเพิ่นแปลงสายไฟใหญ่อยู่ในเมืองเนาะ กะตื่นเช้ามากะดับเลย กะว่าสิลงคลิปให้ กะเลยบ่ได้ลงให้เนาะ กะเพราะว่าเผื่อสิมามันก็ผ่านหลายหุ้นแหละ กะเลยบ่ให้เนาะ กะสิมาให้แนวทางรัฐบาลเลยเนาะ กะมื้อนี้หวานใจกะลองเฮ็ดสูตรของหวานใจเนาะ กะเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ กะเป็นคลิปแรกของหวานใจคือกันเนาะ บางเทื่อกะสิแตกทั้งบนทั้งล่างก็ได้เนาะ บ่แน่เด้อ บางเทื่ออาจสิเข้าสามตัวที่หวานใจให้ก็ได้เนาะ กะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ อย่าลืมเข้ามาเอาโชคเอาลาภเนาะ กับหวานใจ เพราะว่า โอ้ย <coughs> เจ็บคอ อากาศกะมื้อนี้กะลมแฮงหลายพี่น้องเอ้ย กะสัญญาณโทรศัพท์กะจักเป็นแนวใดเด ขาดๆ หายๆ เนาะ กะบ่เป็นหยัง กะเฮาเข้ามาเอาโชคลาภนำกันกะนี่เนาะ กะบ่มีปัญหา <laughs> กะท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อ กะขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ ขอให้แตกทั้งสามตัวมื้อนี้เนาะ หวานใจกะลองเฮ็ดสูตรของหวานใจเนาะ รัฐบาลไทย หวานใจกะเพิ่งจะเฮ็ดเป็นเทื่อแรก แล้วกะคลิปแรกของหวานใจเลย บางเทื่อกะอาจสิเฮ็ดให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะ กะมื้อนี้กะรัฐบาลไทยหวานใจให้ 1 กับ 4 เนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 1 กับ 4 แต่หลักร้อยหวานใจให้ 2 กับ 5 เนาะพี่น้องเนาะ กะท่านใดที่มักสามตัวก็ลองเอาไปพิจารณาไปจับใส่ กะท่านที่ว่ามักในแนวทางที่ว่าเล่นสามตัวก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กะท่านใดที่บ่มักกะบ่เป็นหยังเนาะ เข้ามาให้กำลังใจหวานใจกะดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะท่านใดที่เข้ามาแล้วกะอวยพรให้ได้รับโชคลาภออกไปหั้นแหละเนาะ กะรัฐบาลไทย มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง 1 กับ 4 เนาะ แต่หลักร้อยหวานใจให้ 2 กับ 5 ให้วิ่งรูด 1 กับวิ่งรูด 4 กะเจาะ 1 ก็มี 13 วิ่งรูด 1 ก็มี 13 14 15 17 18 เด้อ หวานใจให้วิ่งรูด 1 แล้วก็เจาะ 1 ให้ก็มี 13 14 15 17 แล้วก็ 18 เนาะ กะวิ่งรูด 4 ก็เจาะ 4 ก็มี 40 42 43 47 แล้วก็ 48 เนาะพี่น้องเนาะ แต่หวานใจทวนอีกรอบเนาะ 40 42 43 47 แล้วก็ 48 เนาะ หลักร้อยหวานใจให้ 2 กับ 5 เนาะ หลักร้อยเด้อ ท่านใดที่มักในแนวทาง 3 ตัวก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่ออาจสิได้โชคลาภกับหวานใจออกไปเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หวานใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็กดแชร์ให้หวานใจนำเนาะ เพื่อท่านที่บ่มีแนวทาง อยากจะเอาแนวทางของหวานใจไปพิจารณากันเนาะ ก็ถ้าแนวทางเข้า เฮาก็ขอให้ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากให้กำลังใจเนาะ ก็บ่ว่าพี่น้องก็ให้กำลังใจหวานใจ และหวานใจก็ขอให้กำลังใจพี่น้องเช่นกันนะ ก็คอยสิลุ้นให้ คอยอวยพรแล้วก็ภาวนาในใจ <laughs> ว่าให้เข้าเด้อ ให้แตกเด้อเนาะ ก็มื้อนี้ก็หวานใจคิดว่า สิเป็นมื้อดีคือกันบ่เนาะ หวานใจก็
โชคมื้อลาภ
แม่น เพราะว่าก็สิขึ้นปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออวยพรแล้วก็ให้มีแต่โชคลาภเข้ามากับตัวทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ มื้อนี้ก็รัฐบาลไทยเนาะ ก็บ่ว่าสิเป็นทั้งรัฐบาล แล้วก็ฮานอย แล้วก็หวยลาวเนาะ มื้อนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านเนาะ ขอให้แตก ขอให้เข้า ขอให้พี่น้องได้โชคได้ลาภกับหวานใจเด้อ มื้อนี้เด้อ หวานใจก็เฮ็ดสุดความสามารถของหวานใจที่หวานใจเฮ็ดได้เนาะ ก็ส่วนที่ว่า สิเป็นแนวใดก็ลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็หวานใจก็อาจสิเป็นแบบว่าน้องใหม่แน่ แล้วก็บ่ทันได้ว่าสิจั่งใดก็บ่ เว้าก็ยังบ่เลี่ยนไหลเนาะ ก็มีก็แบบว่าเกิ๊กๆ กักๆ ไปหั้นนะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านที่เข้ามาฟัง บางทีก็บางท่านอาจสิแบบ อาจสิเฮ็ดให้แบบว่าบางท่านแบบว่าฟังบ่เข้าใจบ่ หรือว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบใจทุกกำลังใจเนาะที่คอยให้หวานใจตั้งแต่แรกๆ ที่หวานใจได้เฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็หวานใจก็อวยพรให้ทุกๆ ท่านเนาะ ก็เดี๋ยวสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อท่านที่ฟังอาจสิบ่เข้าใจเนาะ หวยรัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะ หวานใจให้วิ่งรูด 1 กับ 4 เนาะพี่น้องเนาะ แต่หลักร้อยหวานใจให้ 2 กับ 5 หวานใจให้ 2 กับ 5 เด้อหลักร้อยเนาะ ขอภาวนาขออวยพรให้แตกสามตัวให้กับพี่กับน้องเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากให้โชคให้ลาภกับทุกๆ ท่านเลยเนาะที่เข้ามา ก็หวานใจให้วิ่งรูด 1 กับ 4 เนาะ ก็มี 13 14 15 17 18 แล้วก็ 40 42 43 47 แล้วก็ 48 เด้อพี่น้องเด้อ ก็หลักร้อยหวานใจให้ 2 กับ 5 เนาะ ท่านใดที่มักใน โอ้ย ตะคริวกินขาแม่ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อวยพรให้พี่น้องเนาะ ก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อ แนวทางแบบว่าหวยรัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะ ก็เดี๋ยวหวานใจสิขอบอกแบบพี่น้องเนาะ ก็เมื่อวานก็มีแบบว่ารถแบบว่ารถปีนเนาะ รถปีนเพิ่นก็เอาตัวเลขมาให้ <laughs> อันนี้ก็สิเอามาให้พี่น้องเผื่อท่านได้โชคได้ลาภนำเนาะ เพิ่นก็จดเอาอันทะเบียนรถมาให้หวานใจเนาะ เพิ่นก็ เดี๋ยวหวานใจก็สิเอามาแบ่งปันกับพี่กับน้องเด้อพี่น้องเด้อ บางทีก็เนาะ อาจสิได้รับแบบว่าโชคนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่หวานใจก็อาจสิบ่ได้เล่นดอก แต่อยากให้โชคให้ลาภกับพี่กับน้องหลายก่อนเนาะ อันทะเบียนรถที่ว่าปีนอันเมื่อวานเพิ่นอันส่งมาให้เนาะก็อัน 0478 พี่น้องเด้อ สี่โตเนาะก็0478เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่ อยากลองไปพิจารณาก็ลองเอาไปพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อบางทีอาจสิได้รับโชคลาภเนาะก็ลองไปเนาะ อันนี้ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะก็ขอให้เล่นแบบอย่างมีสติเนาะถ้าแบบว่าท่านที่เอาไปพิจารณาก็ บ่แม่นว่าคือกับเนาะบางท่าน เวลาเอาแนวทางไปพิจารณาแล้ว เวลาที่แนวทางมันหลุดก็ อาจสิเว้าแบบว่าบ่พอใจให้กับเนาะ <laughs> ให้กับเราแบบว่า บ่เข้าหั้นนะก็ หมดหลายจั่งซี้นะก็หวานใจก็ขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีสติในการเอาไปเล่นเอาไปพิจารณาเนาะก็ ขอให้ เฮงๆปังๆมื้อนี้เด้อขอให้แตกบ่ว่าสิเป็นทั้งรัฐบาลไทย แล้วก็ฮานอยแล้วก็หวยลาวเนาะมื้อนี้ก็อวยพรให้แตกทั้ง3ตัวแล้วก็แตกทั้งบนทั้งล่างให้กับพี่กับน้องเนาะหวานใจก็สิอยู่ให้กำลังใจพี่น้องแล้วก็บ่ได้ไปไสนะก็ สิคอยลุ้นหวยให้กับพี่น้องนำกัน <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อกับอันหวยรัฐบาล 30 ธันวาคม 65 เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า